พบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะ กับการสรุปแผนประกันแบบบำนาญนะคะ โดยแผนในวันนี้นั่นก็คือบำนาญ 8501 ชำระเบี้ยประกันปีเดียว เหมาะสำหรับคนที่อายุเยอะแล้วนะคะ ก็คือสมัครทำได้จนถึงอายุ 70 ปี บางท่านต้องวางแผนลดหย่อนภาษีต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากมีรายได้นะคะ จึงวางแผนทำแผนประกันบำนาญ 8501 แผนนี้นะคะ ในทุกๆ ปีเพื่อลดหย่อนภาษีในทุกๆ ปี เนื่องจากสมัครทำได้จนถึงอายุ 70 ปี ตัวอย่างเคสในวันนี้ค่ะ เป็นผู้ชายอายุ 60 ปีนะคะ กิ๊กแสดงเป็น 3 ตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะสำหรับแผนบำนาญ 8501 สมัครทำปีนี้เริ่มรับเงินบำนาญตั้งแต่ปีถัดไปจนถึงอายุ 85 ปี ยกตัวอย่างบรรทัดแรกนะคะ ทุน 200,000 จะได้รับเงินบำนาญปีละ 24,000 บาท เงินบำนาญรวมนั่นก็คือ 600,000 บาท ในขณะที่คุณชำระเบี้ยประกันปีเดียวอยู่ที่ 418,000 บาทนะคะ ส่วนต่างก็จะอยู่ที่ประมาณ 180,000 ตัวอย่างที่ 2 บรรทัดเขียวบรรทัดที่ 2 ประกันที่ 300,000 คุณจะได้รับเงินบำนาญตกปีละ 36,000 บาท